แต่ว่าสุดท้ายก็คือโดนจับมัดแขนมัดขาอย่างนั้นประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ของผมนะครับเป็นคดีที่ไปตะโกนใส่ขบวนเสด็จว่าไปไหนก็เป็นภาระตอนงานหนังสือในเดือนตุลาคม ในอันนี้คือผมไม่ได้ตั้งใจไปหรอกคือผมไปงานหนังสือปกติแหละตอนโดนจับก็คือในกระเป๋ายังมีหนังสือจากหนังสืออยู่เลยนะครับพอเดินขึ้นมาจากงานหนังสือเนี่ยก็คือมี ใครไม่รู้เดินมาถามว่าจะไปนั่งไหม เหมือนจะคิดว่าน่าจะเป็น มวลชนรับเสด็จ แล้วกัน ก็เป็นส่วนนั้นครับผม ก่อนที่ผมจะโดนจับกุมตอนตะโกนนะครับก็คือผมโดนเจ้าหน้าที่ ที่มารู้ที่หลังว่าเป็นเจ้าหน้าที่เพราะทุกคนเป็นนอกเครื่องแบบหมดเนาะตอนนั้น มายืนล้อมอยู่ตรงนั้นเนี่ยประมาณ10 นาทีแล้วนะครับก่อนที่จะเกิดเหตุเนาะไม่ใช่ว่าผมเดินขึ้นไปตะโกนแล้วโดนจับเลยผมโดนยืนล้อมรอบตัวอยู่ตรงนั้นประมาณ10 กว่านาทีแล้ว
ก็คือยังไม่ได้
ทีนี้ก็หลังจากตะโกนก็มีการใช้กำลังจับกุมแหละก็คือเราก็ไม่รู้ว่าถามเขาแล้วว่าเขาเป็นใครไม่มีใครตอบตลอด10 นาทีนั้นที่โดนล้อมเราถามว่าใครใครใครล้อมทำไม ไม่มีใครตอบตลอดเวลาพยายามเมิน แล้วพอมีการตะโกนก็มีการจับกุมใช้กำลังหิ้วแขนหิ้วขาเราก็ดิ้นเพราะว่าก็ในเมื่อไม่แสดงตัวเราก็ดิ้นตามปกติ เป็นคุณอยู่ดีโดนอุ้มคุณดิ้นไหมจะยอมให้เขาจับไปไหนไม่รู้ไหมก็ไปอยู่ในโดนจับไปอยู่ในห้องสูงประมาณ1 ชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นก็โดนพาไปสน.ในช่วงสน.เนี่ยก็จะมีคล้ายกับกลุ่มสหวิชาชีพเข้ามาคุย ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะก็เราก็ฟังเขาไปแหละแต่ว่าก็คือเขาไม่ได้มีผลกับคดีของเราเท่าไหร่ เรื่องมันอยู่ที่วันต่อมาหลังจากการทำสำนวนคดีแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็คือโดนฝากขังอยู่ที่สน. 1 คืนก่อน เพราะเขาเนื่องจากว่าคดีประเภทนี้มันต้องมีการฝากขังแต่ว่าปกติต้องฝากขังที่ศาลตำรวจบอกว่าศาลไม่เปิดวันเสาร์คดีโดนวันเสาร์ แต่ว่าเช้าวันถัดมามีหมายค้นจากศาลไปที่บ้านได้แต่ศาลไม่เปิดวันเสาร์นะ ใช่เพราะว่าการกระทำก็คือเขาตรวจสัมภาระผมแล้วไม่มีอาวุธไม่มีวั
ของผิดกฎหมาย
หมายอะไรเลย ไม่ให้เหตุผลครับไปค้นแต่ก็ไม่ได้มีไม่ได้อะไรจากบ้านไปก็ไม่เจออะไรเพราะเขาไม่มีอะไรที่บ้าน ก็แต่ตื่นพอสมควรแล้วกันเพราะที่บ้านรู้เรื่องค่อนข้างช้านะวันนั้นก็คือไม่มีใครอยู่บ้านที่บ้านไปต่างจังหวัดกันหมด ก็คือที่บ้านเนี่ยค่อนข้างจะไม่มีใครอยู่อาจจะมีเป็น เพื่อนบ้านที่เห็นก็อาจจะแตกตื่นในหมู่บ้านกันนิดหน่อยเท่านั้นเองครับผม
ครับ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  แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อฮะ
ก็คือในวันอาทิตย์เนี่ยเนื่องจากว่าเรามีการดิ้นพยายามดิ้นให้หลุดจากการจับกุมเนาะของเขาในวันเสาร์ตอนโดนจับเขาก็จะมีพยายามส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลตำรวจแต่ว่าก่อนที่เราจะโดนไปที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับเขาพาผม ไปที่โรงพยาบาลจิตเวชถ้าจำไม่ผิดคือเป็นโรงพยาบาลเจ้าพระยาในละแวกลุมพินีนั่นแหละครับก็คือกระบวนการของเขาก็คือทำกับผมเหมือนเป็นผู้ป่วยจิตวิทยา ใช้คำนี้แล้วกันก็คือพอไปถึงปุ๊บลงจากรถตู้ของสน.ปุ๊บเนี่ยครับก็พาไปนั่งเก้าอี้ รัดแขนรัดขาไว้กับเก้าอี้ คนที่รัดจะเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเขาพาเข้าไปในแผนกฉุกเฉินของแผนกจิตเวชเพื่อที่จะสามารถทรีตกับผู้ป่วยหรือผู้ที่คิดว่าเป็นผู้ป่วยยังไงก็ได้ เพราะถ้าเกิดเราเข้าไปในแผนกจิตเวชปกติผ่าน reception ปกติของโรงพยาบาลเนี่ย มันจะไม่มีการทรีตอย่างนี้แน่นอนเพราะว่าผมสามารถสื่อสารกับ ทั้งเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ตำรวจที่พาไปและก็เจ้าหน้าที่พยาบาลตรงนั้นได้ปกติ แต่ว่าสุดท้ายก็คือโดนจับมัดแขนมัดขาอย่างนั้นประมาณครึ่งชั่วโมง เราก็มีการพยายามบอกเจ้าหน้าที่แล้วว่า อันนี้คดีการเมืองเบามือหน่อยก็ได้อะไรประมาณนี้ก็ยังไม่มีท่าทีเปลี่ยนแปลงแล้วกันจนกระทั่งต้องให้ทั้งเพื่อนแล้วก็ญาติที่แบบเป็นนามสกุลเดียวกันเนี่ยมาที่โรงพยาบาลเพื่อปฏิเสธการรักษาเพราะว่าตรงนี้มันอยู่นอกเหนือจากส่วนที่ตำรวจบอกกระทำแล้วก็คือไปตรวจร่างกายตามบาดแผลปกติ